18 นิ้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตู้ซับเบส ก็บ่แม่นว่าซาดดอกใหม่ดอกพี่น้องเนาะ เป็นดอกมือสองพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางบ่าวบุญเผยก็บ่มีแบบทุนไปต่อของใหม่ดอกเนาะ อ๋อ เด้ เดี๋ยวแซวอยู่เนาะ โดยพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย โดย พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอยู่สิกะเกียมเอาตู้หรือว่าเครื่องเสียงนี่แหละพี่น้องเนาะ ลงในงานบุญพี่น้องเอ้ย ก็คือ 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่ ทางบ่าวบุญเผยก็สองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่เห็นทางบ่าวบุญเผยลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงมื้อก่อนคืนหลังหั้นทางบ่าวบุญเผยก็ยากนำกนมันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้อัดคลิปลงไปพี่น้องเนาะ เพราะว่ากนมัน อีกอย่างก็บ่าวบุญเผยก็เคยถ่ายไปแล้วอยู่สวนมัน แต่ว่า FC เฮาย้านว่าเบื่อเบิ่งหั้นนะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็บ่ได้ถ่ายลง ก็เลยกนมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่า กนน่ะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ายังเก็บกู้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามื้อวานนี่ก็ว่าสิไปทำงานนำบ่าวแสนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางบ่าวแสนเพิ่นไปกับสาวกิ่งคำหรือว่าภรรยาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญเผยก็บ่มีรถไปก็เลยไปนาไปเก็บกู้มัน เพราะว่าคืนวานนี้ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกแฮง ฮำมันบ่าวบุญเผยพอดี 2 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ แช่น้ำอุลุเล่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็ไปเก็บกู้มันวานนี้ แล้วก็กนมันซอยพ่อกับแม่แน่ แล้วก็มื้อเช้านี้ทางบ่าวบุญเผยก็ไปเมี้ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับมามื้อนี้ก็ถือได้บอกทางบ่าวแสนมาแล้วว่าสิเอาตู้ลงไปงานบุญเนาะพี่น้องเนาะ งานบุญแจกเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยหยุดอีกก่อนมื้อนี้เนาะ ก็เลยมาบอก FC หรือว่าแจ้ง FC พี่น้องเฮาให้ได้ฮู้ได้ทราบกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็ผู้เดียวพี่น้องเนาะ แล่นทั้งนั้นทั้งนี้แน่ ก็คือบ่ได้ไปก็คือทางบ่าวบุญเผยบ่มีรถไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปกับทางภรรยาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ รถทางน้องชายทางบ่าวบุญเผยก็มีอยู่ แต่ว่าถ้าลงไปทางสวรรค์พุ้นน่ะ บ่าวบุญเผยบ่กล้าเอาไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามีด่านพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกอย่างรถเพิ่นก็มันบ่มีหนังสือแน่ บ่าวบุญเผยก็บ่กล้าเอาไปพี่น้องเนาะ เทื่อตำรวจเพิ่นโบกเพิ่นลัดมาแล้วนี่ รถเฮาบ่มีหนังสือนี่เพิ่นเอาไปเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็ ถ้าว่าไปถ่ายเอาก็ได้เสียเงินหลายทางเลยพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยึดไปแล้วนี่ ก็มาเสียเงินให้ทางน้องชายหรือว่าครอบครัวของแม่เฒ่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่ว่าบ่าวบุญเผยบ่ไปเนาะ ถ้าว่ามีรถทางบ่าวบุญเผยก็ไปได้อยู่มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ากะว่าสิเตรียมไปแล้ว แต่ว่าทางบ่าวแสนเพิ่นบอกว่าสิไปกับแม่น้องอนุน ก็เลยบ่าวบุญเผยก็บ่ได้ไป พอดีว่าฝนตกก็เลยไปเก็บกู้มันเลยพี่น้องเนาะ ก็ได้บอกบ่าวแสนเพิ่นอยู่ จั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องหลายๆ เด้อ ก็ที่ว่าบ่ได้ไปขึ้นเฮือนทางแม่ตู้พันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าแสดงความดีใจกับแม่ตู้พันเพิ่นที่ว่าได้เฮือนใหม่หลังงามเนาะ บางมื้อก็ยังสิได้ลงไปอัปเดตเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ ก็คือสิเป็นมื้ออื่นก็สิได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเรื่องมันนี่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว ยังแต่เก็บกู้หรือว่าหายใส่กระสอบเนาะ ให้ทางภรรยาเพิ่นไปก็คือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ถือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ งานบุญงานหยังก็เริ่มจ่อเข้ามา ทางบ่าวบุญเผยก็จะได้เอาตู้ลงไปรับใช้พี่น้องในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นงานบุญแจก มื้อนี้บ่ฮู้ว่าทางบ่าวแสนเพิ่นไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะ ก็ยังบ่ได้ เพิ่นก็ยังบ่ได้แชทมาบอกเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ทางบ่าวบุญเผยก็บอกแล้วว่ามื้อนี้ก็หยุดไปงานบุญก่อนเด้อเนาะ มาแต่นาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนๆ เลยก็ว่าสิมาประกอบลำโพงนี่แหละพี่น้องเนาะ พอดีว่าบ่าวบุญเผยเอาไปงานบุญมื้อนั้นน่ะ มันขาดพี่น้องเนาะ ไปเปลี่ยนมาแล้ว 500 บาทพี่น้องเอ้ย แล่นพุ้นแล่นพี้อยู่ บ่าวบุญเผยก็คนผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิแล่นไปถ่ายคลิปนำหมู่แหน่ ก็บ่อยากหยุดดอกพี่น้องเนาะ บัดเวียกงานเฮาทางครอบครัวพี้แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมื้อไปแล้วก็มื้อบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ ที่ว่าช่วงสองมื้อทางลาวบ่าวบุญเผยก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ายังบุกบนกับมันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกฮำ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่ ฝนตกแฮงมื้อน่ะพี่น้องเอ้ย ก็ว่าถ้าฝนบ่ตกก็คือสิได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นอยู่มื้อน่ะ ก็ว่าสิได้ไป บัดรถก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นแหละมันยากที่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกอย่างทางบ่าวบุญเผยไปแต่ละเทื่อน่ะ ก็คือนั่งรถไปนำบ่าวแสนเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยยังบ่มีรถเป็นของตัวเองเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เกรงใจทางบ่าวแสนมาอยู่ บางเทื่อนี่ ทางบ่าวแสนเพิ่นได้บรรทุกของหรือว่าแก่เครื่องแก่ข้าวแก่น้ำไป ทางบ่าวบุญเผยแหน่ แล้วก็บ่าวแสนแหน่ ทั้งเครื่องทั้งของแหน่ รถจักรคันเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ลำบากแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาไปบ่มีรถก็เกรงใจหมู่อยู่ นั่นแหละสาเหตุที่ว่าบ่าวบุญเผยก็บางมื้อก็ไป บางมื้อก็บ่ได้ไปนะ บางเทื่อก็เกรงใจหมู่ บางเทื่อหมู่แก่เครื่องแก่ของหลายก็ อีกอย่างก็เฮาไปนำหมู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าหมู่จะสิแบบใด แต่ว่าหากเฮานี่แหละคิดเกรงใจเองเฮาอะนะ แต่บ่มีรถเป็นของตัวเอง แบบว่าแก่เครื่องหนักก็หมู่ก็ได้บรรทุกลากไปนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางบ่าวแสนเพิ่นก็บ่ได้มีว่าสิเว้าแนวนั้นแนวนี้ดอกพี่น้องเนาะ ก็คือสิหนักสิหนาส่ำใดก็ไปนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนั้นทางเพิ่นได้ไปกับภรรยาเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มีแต่ทีมงานเฮา หรือทางบ่าวจิต บ่าวต้า บ่าวคำ บ่าวเวียด บ่าวพาแซนเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเซอะมันเปียกอยู่นาดงพู้นแหละเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ลงมาประกอบตู้ลำโพง สิเตรียมไปงานมื้อแลงนี่แหละพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ ไปงานบุญพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญเผยก็มักงานทางนี้แน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีผู้ใดมาใช้ไปงานบุญงานดอง ทางบ่าวบุญเผยก็เอาตู้ลำโพงนี่ไปรับใช้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางงานทางบ่าวแสนก็บ่อยากหยุดดอกพี่น้องเนาะ อยากไปอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาบ่มีรถเป็นของตัวเองก็ไปก็ยากยากแน่ บางเทื่อเพิ่นไปกับภรรยาเพิ่น หรือว่าแก่เครื่องแก่ของไปหนักก็ เฮาก็บ่ได้ไปพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันรถคันเดียวก็อีโตนรถแน่เนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้องเนาะ ประกอบเครื่องก่อน ประมาณอยู่ 4 โมง 5 โมงนี่ก็ได้เก็บเอาตู้ลำโพงนี่ไปนะพี่น้องเนาะ ไปรับใช้เพิ่นจนเบิดคืนเท่าแจ้งพู้นแหละพี่น้องเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้เลิกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับงานบุญ คนผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ แล่นทางนั้นทางนี้อยู่กะเมื่อยแน่ บ่าวบุญเผยกะมื้อวานนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักหน่อยบัดสิฮอดฤดูปลูกมันแหละพี่น้องเนาะ กะยังบ่ได้ไปขุดไปถาง ถ้าว่าบ่เห็นบ่าวบุญเผยลงคลิปบ่อยก็คือบ่าวบุญเผยก็แล่นไปทางสวนมันแน่พี่น้องเนาะ ไปถางป่าหรือว่าไปขุดขวยตูน เกียมสิปลูกมันอีกปีนี้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปีนี้เฮาก่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังแต่เก็บกู้ใส่กระสอบแล้วก็ไปขายพี่น้องเนาะ พอได้เงินมาค่าน้ำมัน ไปถ่ายคลิปนำบ่าวแสนแน่ แล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินนำครอบครัว แล้วก็ให้ลูกให้เต้าแน่พี่น้องเนาะ ไปโรงฮ่ำโรงเรียน ทางลูกชายพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่บ้านนี่ก็ซื้อคู่มื้อแหละพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางบ่าวเผยก็ลงมาประกอบตู้อะไรพี่น้องกันเนาะ ภาพก็อยากสิมืดได้พี่น้อง อยู่เฮือนของพ่อกับแม่พี่น้องกันเนาะ เดี๋ยวเบิ่งสิไขกันพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้สิถ่ายคลิปหรือว่าแจ้งบอก FC เนาะ เพราะว่าทางบ่าวเผยก็ยากงานทางนี้แน่ แล้วก็บ่ได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ คือสิเป็นมื้ออื่น ก็คือสิได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ประกอบเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันพะเขาเลย เพราะว่าเมี้ยนอยู่ข้างนอกเนาะ สู้ชนไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอได้เงินมาจุนเจือในครอบครัว ให้ลูกให้เต้าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเผยไปหาเหล็กมางัดก่อน ขึ้นจะบ่ แข็งแท้บาด โอ้ บ่อยากขึ้นนะพี่น้อง ผุเลยเนาะ เพไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ผุ บ่ได้เช็คแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ทางบ่าวเผยลงมาผู้เดียวพี่น้องเนาะ ทางว่าทางลูกสาวเพิ่นก็ไปอยู่บุญที่ว่าบ่าวเผยสิเอาตู้ไปลงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่กับแม่เพิ่นแหละเนาะ ควัน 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 สิเฮ็ดเป็นอยู่บ่บัดนี้เนาะ <laughs> พร้อมก่อนพี่น้องเอ้ย อึ๊บ นี่เด้พี่น้องเนาะ ลำโพง 18 นิ้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตู้ซับเบส เสร็จก่อนทางบ่าวเผยก็ได้ ก็บ่แม่นว่าซาดดอกไม้ดอกพี่น้องเนาะ เป็นดอกมือสองพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางบ่าวเผยก็บ่มีแบบทุนไปต่อของใหม่ดอกเนาะ อันนี้ก็ยังขาดพาวเวอร์ซับเบสตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็พยายามเก็บเงินแล้วก็ซื้อมาใส่อยู่พี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังเก็บออมมาอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ไป ผู้ใดที่ว่ามักม่วนมักซื่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาจ้างเฮาก็ไปพี่น้องเอ้ย ยังขาดพาวเวอร์ซับเบสตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าได้พาวเวอร์ซับเบสตัวหนึ่งนี่คือสิไปหยังก็สบายเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณ 15,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ 15,000 บาท แต่ตอนนี้ก็ยัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องเงินหมื่นนี่ คือเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยาก แต่เงินล้ำล้านนี่ก็ยัง หาซุมื้อก็ยังยากแล้ว อึ๊บ คืออยู่บ่พี่น้องเนาะ นี่แหละ ตู้ มื้อแลงก็สิได้พากันขนตู้ไปเด้อพี่น้องเนาะ เด้ ไปในงานบุญเพิ่น ก็มีบ่หลายดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางบ่าวบุญเผยก็อยากไล่ให้มันครบหั้นแหละพี่น้องเนาะ ให้มันเต็มหั้นแหละพี่น้องเนาะ ประมาณ 6 คูณ 6 หั้นแหละพี่น้องเนาะ ตอนนี้ขาดแต่พาวเวอร์มาซับเบส บ่าวบุญเผยก็เป็นคนที่ว่ามักม่วนมักซื่นแน่พี่น้องเนาะ ก็คือดินตู้ดินหยังแน่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวบุญเผยสิประกอบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวแล้วจัง เดี๋ยวบ่าวบุญเผยสิถ่ายคลิปตอนเวลาสิเอาไปงานไปหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อพี่น้องเนาะ โดยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทางบ่าวบุญเผยก็ได้ประกอบตู้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ มื้อแลงก็คือสิได้ไปรับใช้ในงานบุญแจกข้าวหั้นแหละพี่น้องเนาะ พู้นอยู่ทางเหนือพู้นพี่น้องเอ้ย ถือว่า 4 โมงหรือว่า 5 โมงก็สิได้พากันขนตู้ขึ้นใส่รถไถกันไปแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศก็แบบร้อนแน่ได้พี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเทื่อพี่น้องเนาะ ก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะ สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อน เดี๋ยวอีกคลิปหน้าทางบ่าวเผยก็สิได้ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนขึ้นรถแล้วก็ตอนสิเอาไปพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ทางบ่าวเผยก็ได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเบิดสุผู้สุคนแหละพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย FC ทุกๆท่านเนาะ ที่ว่า โอ้ย บ่าวเผยไปทางใดเด้ คือบ่เห็นว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็เมื่อกี้นี่ก็แต่มื้อบ่าวเผยไปนะ มื้อแต่พังบ่าวแสนเพิ่นเข้าโรงหมอพุ้นแหละพี่น้องเนาะ มื้อนั้นบ่าวเผยก็ไปนำกันพี่น้องเอ้ย นอนค้างคืนกับบ่าวแสนไปเลยมื้อนั้น หลังจากมาหั้นแล้วก็บ่าวเผยก็มากลมันเลย แล้วก็เก็บกู้มันแหน่ แล้วก็มื้อที่ว่าไปกับเพื่อน ไปที่ว่าทางบ่าวแสนเพิ่นได้ไปสั่งสีให้แม่ตู้พันมื้อนั้น แล้วก็บ่าวเผยก็คือหยุดมากลมันเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี่ก็อยากไปอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่า ทางเพิ่นไปกับภรรยา แล้วก็ทางบ่าวบุญเผยก็เลยไปนาพี่น้องเนาะ บ่มีรถไปพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเฮ็ดคลิปดีๆ คลิปต่อไป ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กะมื้อบ่ได้ไปกะสิถ่ายคลิปอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อละคลิปอย่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่าวบุญเผยกะแล่นหั้นแล่นนี่แน่เนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อกะลางเทื่อเฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่ว่าแบบบ่มีแบบอารมณ์จิตใจอยากถ่าย ก็คือบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามันแดดมันร้อนมันอ้าว เฮาแล่นกับเวียกกับงานนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย อีกอย่างสิถ่ายแต่แนวเก่า หรือว่าถ่ายบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ก็ย้านพ่อแม่พี่น้อง FC บ่อยากเบิ่งหรือว่าเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาแจ้งให้ FC ได้ฮู้ได้ชมนำกันว่าทางบ่าวบุญเผยก็ยังบ่ได้ไปนะพี่น้องเนาะ ก็แม่นว่าสิอย่าไปนะ ยังสิไปนำบ่าวแสนมันคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ทางบ่าวบุญเผยติดธุระ เอาเครื่องเสียงลงไปในงานบุญหั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือมีทาง FC หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าทางบ่าวบุญเผยคือบ่เห็นไปนำบ่าวแสนว่าซั่นเนาะ โอ้ ทางบ่าวบุญเผยก็ยังบ่ได้ไปเทื่อพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยังสิไปนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าเคลียร์เวียกทางนี้ให้มันแล้วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางบ่าวบุญเผยก็ตัวผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ แล่นไปทางนั้นแน่ แล่นไปทางนี้แน่ เพราะว่าทางภรรยาก็ยากลูกพี่น้องเนาะ เอาลูกอยู่เฮือน ถ้าบ่ได้ไปก็เนาะ ก็คือมื้อนี้ก็หยุดเอาตู้ลงไปในงานบุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้บอกทางบ่าวแสนเพิ่นแล้วเนาะ บางเทื่อคือเว้าแหละพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นไปกับแม่น้องอนนท์ ทางบ่าวบุญเผยก็บ่มีรถไป ก็คือบ่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นั่นแหละที่มาแจ้ง FC มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าอะไรก็ช่วงนี้ก็บ่าวบุญเผยก็วิวบ่ค่อยขึ้นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายก็ช่วงบ่าวแสนก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ ก็ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ จิตใจก็ยังอยากสู้ไปเรื่อยๆเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ที่ว่าอยู่ทางต่างประเทศ ที่ว่าที่เคยชดช่อยค่าน้ำมงน้ำมันทางบ่าวบุญเผยมา ทางบ่าวบุญเผยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เบิดทุกๆท่านเนาะ ที่ว่าได้ชดช่อยเป็นสิ่งของแน่ แล้วก็เป็นน้ำจิตน้ำใจแน่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็ขออวยชัยให้พรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน FC ทุกท่านเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะพี่น้องเนาะ ในหน้าที่การงาน ไปไสมาไสก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษาเด้อเนาะ ขอให้ มีความสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะ สาธุเนาะ จั่งใดก็คือทางบ่าวเผยมาฮอดนี่ก็สิได้ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยก็สิได้ขอตัวไปกินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิเก็บเครื่องไปงานต่อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย